สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกม ตอนนี้เราจะมาทำร้านสะดวกซื้อ ครบสี่แล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเราตัดไปเลยนะ ขี้เกียจอ่านตัดไปเลย อันนี้อ่านเลยทำไมฉันถึงติดอยู่รอกลางคืนเสมอ มีบางอย่างน่ากลัวเกี่ยวกับพวกเขาอย่างนั้น บางทีพวกเขามีบางอย่างในวิทยุทำให้ฉันสงบสงบใจเกี่ยวกับมัน ออกทางการฉุกเฉินอย่าออกไปข้างนอกคืนเราได้รับการแจ้งมีฆาตกรร้ายแรงอยู่ตามลำพัง เฮ้ย ตำรวจไม่ต้องการให้ใครออกไปข้างนอกเพื่อความปลอดภัยของสถานะและความคุ้มครองของนอกจะเห็นใจคุณของคุณ ของเหี้ยอะไรวะ กูต้องอ่านยาวมากเลย โปรดโปรดล็อกประตูและหน้าต่างคุณเออล็อกเออเพื่อคุณสงน่าสงสัยโปรดรายงานไปยังหน่วยงานท้องถิ่นโดยเร็ว ถ้ามีคนน่าสงสัยเออ อืมแต่แค่โชคดีแน่ใจว่าไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเลย แน่ใจนะไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรอกมันอาจจะเป็นเรื่องร้ายเบาอย่างนี้แหละ เร็วเพื่อน ยืนเอ๋อทำไม ไม่เข้าใจ ไปละถึงว่าแหละ เข้าหน้าร้านก็ไม่เข้าพวกเราเข้าหลังร้านดิ ออกไป เอ้าแล้วอีกคนนึงมันไปไหนมาขายของเดี๋ยวนี้เลย แบบนี้งานเหรอพวกมึง เอามา อีกคนนึงมันอยู่ไหน เอ้าอีกคนนึงหาย มันหายไปไหนคนหนึ่งวะ คนไปเล่นเสียงกันไป ไหนลูกเอ้ยลูกจ้าลูกแม่ อะไรกู ไอ้ที่มันใส่ชุดนักเรียนมันหายไปไหน ไปไหนของมันวะ มันไปไหนอะในรถเหรอ อยู่ไหนมันหายไปอะคนนั้น ต้องพัก เดี๋ยวเติมของก่อนนะ จบ แล้วใครมันมาลื่นกล้วยแบบนี้วะเนี่ย มันหายไปไหนวะคนหนึ่ง ไม่ได้ มันหายไปคนหนึ่ง ไม่รู้มันหายไป ไม่รู้ว่ามันออกเซิร์ฟไปอย่างไรนะ ออกไปแล้ว เออไปขายของกันหมู่เพื่อนเพื่อนว่ะ ทั้งหลายเลย อ่าอีเพื่อนนั่นก็ทิ้งกู เหลือกูคนเดียวเออไม่ใช่เหลือสองคนอย่าพูดเป็นลางสังหรณ์เดี๋ยวกูโดนทิ้ง อีป้านี่ อีป้าแก่มึงทำอะไรอยู่ หึอีป้าแก่ อีป้าแก่อีแก่ ทำอะไรอยู่ ในที่สุดต้องใช้เวลานาน ไม่นานเลย เออป้าชื่อคาเรน ไฟฉายวางไม่ได้ เสีย Robux แว่ผีหลอก น่าจิฉันไม่จ่ายตังค์นะ ตายเดี๋ยวนี้อีป้า เออใส่มันละ ดูสิจะมีใครเข้ามาเพื่อยิง ไปเลยนะอีป้าแก <laughs> ไป ไป โจรโจรใช่ไหมโจร โจร โจร โจรใช่ไหม โจร แก โจร โจร โจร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 ออกไป ออกไป โอ๊ยเลิกยินเถอะ เหี้ย โอเค ประตูก็ไม่ปิดเนี่ยใส่มารยาทไม่ดีเลย ก็ปิดเลยอันนี้ก็ปิดด้วย <laughs> เฮ้ย แก แกนี่
ก็เข้าใจว่าทำไมแผนของฉันถึงล้มเหลวนั่นคือยาที่ทำให้ลูกอ๊อดหาคุณแม่ไม่เจอ ฉันโกรธมากจนวิ่งไปถามทำไมลูซี่ถึง
เขาเหรอ
ลูกของเราเพียงพอแล้วผมเข้าใจว่า สามคนฉันก็จัดการไม่ไหวแล้วฉันแกล้งทำเป็นเข้าใจลูซี่
ผู้ชายเสื้อแดงไปรอบๆที่นี่เออรู้แล้วเป็นผู้ชายน่าเกลียดเสื้อสีแดงอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกมนี้กูทำกูหัวใจวาย ไม่ต้องหยาบเลยไม่อ่านอะไรทั้งนั้นอะขี้เกียจ ชอบไปไวดีนัก คนหายเลย <laughs> ใช่ ใส่เงินในกล่องสด ว้ากูได้เงินฟรี ทางทั้งที่เธอไม่ได้ซื้ออะไรเลยกูก็ได้เงินฟรี
ลูกชายของผมยิ้มแทบไม่ไหวแล้วแต่ผมยังคงยันเข้าไป
ว้ายใครขับรถมาเอาไปนะ เอาไป ถ้ามึงไม่เอาไปฉันจะฆ่าแก ไป ไหนไป ออกไปเลยนะ ออกไป
พยายามปกป้องตัวเอง
ออกไป ออกไป
เช้าวัน
อีแกออกไป อย่าเข้ามาออกไป
ห้า
ออกไป
ห้า
นักสืบโอ้นึกว่าโจร
ในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา
แต่ว่าไม่เป็นไรเผื่อมันปลอมมา
เธอบอกว่าโมเทลที่กำลัง และเธออยาก บ้านของเธอถูกกว่ากำหนดไปแล้วสาม วันและเมื่อลูซี่ช่วยทานข้าวที่ร้าน ฉันรู้สึกว่าเธอตั้งใจ ที่จะประกาศให้ฉันรู้ แต่เธอไม่ ฉันก็เธอจะหมดเธอก่อนเพราะฉันเตรียมของขวัญให้เธออย่างดี
เร็วอีนักสืบบ้าน
เป็นชุดชั้นในขนาดใหญ่มาก แต่เธอกลับมีปฏิกิริยา
ไปอยู่กับคนบ้าไปไปละ
แม้ว่าไม่ได้สูงมากแต่ฉันคิดว่าใส่ไม่ได้เพราะฉันตัดสินใจจะทำศัลยกรรมลดขนาดหน้าอกแล้ว
ไปละมึงอยากอยู่กับคนบ้าเผชิญ
ฉันรู้สึกเหมือนฟ้าถล่มทันทีไม่แปลกใจเลยที่เธอชวนฉันไปทานข้าวเพื่อออก
เราดีกว่ามันน่ากลัวไปอยู่ด้านในละ
แทนที่จะไปออกทานข้าว ฉันอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ด้วยความเสียใจส่วนลูซี่ก็อดไม่อยู่เธอรู้สึกเหมือนต้องอุ้มฟักทองใหญ่ซ่อนลูกตลอดเวลาทำให้เธอปวดหลังและเอวอยู่บ่อยๆ
อืม ไอ้เหี้ย
ฉันแน่นอนไม่ยอมแพ้ง่ายๆฉันตัดสินใจลงโทษเธอทางการไม่ให้เงินเธอ
ว้ายไอ้แก่ นี่ไงโจรกูโจรแล้วโจร อืมแก เผชิญหน้าไอ้แก่
ใจฉันแข็ง หน้าไว้หลาย
แก
นั่นคือหน้าอก ฉันตัดสินให้เธอรู้ว่าที่นั่นเป็นแต่เขาด้วยค่ะ ฉันชวนพระเจ้าที่เลี้ยงที่มีหน้าอก ฉัน
ออกไป
ฉันบอกพวกเขาว่า
ออกไป
ให้เต็มที่และสัญญาว่าจะซื้อของขวัญให้หลังจาก
ปิดประตูดีกว่า
แรกฉันกล่าวว่าสามีฉันจากไปงานไม่สามารถดูแลเด็กได้พยาบาลก็เลย
ออกไป
ฉันได้การภรรยาไปแลกเปลี่ยนผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมหน้าอก
เนี่ยฉันจะเจอ กันอีกครั้งเร็วๆนี้ ไปละสุกตัว ไว้ดีกว่า น่ากลัว สิ่งที่ฉันต้องเผชิญหน้าในช่วงกลางกลางคืน
เธอแค่เกิน
เจ็ดจุดห้าสิบเหรียญ
แต่เธอกลับให้ฉันกลับบ้านทันทีแต่ฉัน
ต่อชั่วโมงไม่คุ้มค่ากับการจัดการ
ว่า
คนคลั่งไคล้
เสียใจ
ภายในเวลากลางคืน
ที่ฉันชอบที่สุด
มันมันก็กลางคืนเนี่ยไม่มันไม่ใช่กลางคืนอีกเลย
ความฝันของฉันงดงามฉันมองผ่านความมืดในยามเช้า
ตายแล
ว่าแสง้
วน้ำเปียก
ช่างยอดเยี่ยมจริงๆแม้ว่าจะมาก่อนกำหนดสองวันฉันรีบกอดลูซี่ทันทีและบอกเขาว่าเด็กๆไม่อยู่บ้าน ไม่มีใครจะมารบกวนเราแต่เมื่อฉันยื่นมือไปจับลูซี่กลับจับได้แค่อากาศ โอ๊ยฉันคิดว่าตัวเองเห็นภาพหลอนฉันเปิดผ้าห่มด้วยความไม่เชื่อฉันตกใจที่พบว่าภรรยากลายเป็นผู้ชาย
ไอ้เหี้ยกูเช็ดไม่ได้
ที่รักคุณไม่รักฉันแล้วหรือ เพิ่มที่แท้ลูซี่
เพื่อนขอบคุณมากนะที่เช็ดให้เราเราเช็ดไม่ได้
พบแผลสองชิ้น
เนี่ย กดมันก็ไม่ให้กดอ่ะขอบคุณมากนะเพื่อน
เพื่อในบ้าน
แม่งกดไม่ได้อะ
ว่า
ประตู
ร่างกายของฉันไม่ใช่หน้าที่ส่วนตัว ฉันเคยคิดว่าเธอจะคำนึงถึงความรู้สึกของฉันเพราะเธอเป็นสามีภรรยา
เนี่ยเอากระเตล
ก็เพราะรูปร่าง
อะไรใครมา มาเลยมาทำไม สวัสดีฮัลโหล
ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะหยุดผมจากการ
มาเลยมาเลย
ในโลกนี้
ว้า ผี นี่มันคือผี ออกไป ออกไป ผี มันทะลุได้มันคือผี มันคือผีนะเพื่อนเชื่อฉันจะเป็นรุ่นกล้วยนอนตายตรงหาตรงนี้แหละ มันคือผี ช่วยเหลือลูกค้า
จนกระทั่งผ่านไปสามสิบ
ออกไปเลยนะ ออกไป ไหนประตูก็ไม่
ใส่รองเท้าส้นสูง ข้างล่าง ขณะที่เธอกำลังทำอะไรหญิงน้อยหน้าใสคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องหน้าเธอเขาคุกเข่าลงข้างหนึ่งและใช้แขนเสื้อของตัวเองเช็ดร่างเพื่อให้เธอการเป็นแค่เลขาแบบนี้ได้ถูกเธอและอดีตแฟนไปได้และช่วยเธอ
ว้าวเราติด
หญิงคนนั้นช่วยเขาไม่ได้
คอม เราไปแอบบนคอมก็ได้
ช่วงปฏิเสธผมต้องขายของพวกนี้ให้หมดก่อนถึงจะเลิกงานได้ครับ
อือเราเกาะอยู่บนเสาคอมเราไม่ไปไหนทั้งสิ้น
เธอดึงสีดำของเธอออกมาและซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม
เราไปคอยเป็นกล้องวงจรปิด
แม่ของเขาอยากจะทำอาชีพ
กล้องวงจรปิด ออกไปอีแก่ โอเคอ่านเสร็จแล้ว ไม่ได้ยินหรอกเพราะเราอ่านด้วยใจฮ่าฮ่าฮ่า เขาบอกเมื่อกี้เขาบอกว่า ฉันแปลกใจทำไมมันถึงเปิดในตอนกลางคืน แต่มันมีฆาตกรเลยมั้งเขาเลยแปลกใจ ขอให้โชคดีนี่คือเงินคุณ ไปซื้ออะไรเยอะแก่ นี่เรามาช่วยป่วนหรือว่าช่วยขาย แต่ต้องล้างถังขยะ เออว่ะควรล้างเลย เอามารวมกันเลย เออ ว้ายประตูร้านเปิด แอร์ออกมืด ครับ ยับป๊อก เครื่องดื่มเหล่านี้ราคาเท่าไหร่ หกจุดเก้าเก้าเหรียญนาย แบ้ผีหลอก ฉันร้ายแรง เออทำไมมันเหมือนได้ ฉันลงไปของ อ้าวเพื่อนเรา มันหาย เพื่อนเรามันกระโดดหายไปเลย เอาอย่างนี้ ตะเด่งตะเด่งตะเด่งตะตะ เมื่อไหร่นะ เฮ้ย มันไปไหน น่าเกลียด ออกไปเลยนะอีน่าเกลียด คนน่าเกลียดเลยหน้าตาอีอีน่าเกลียด เฮ้ยเฮ้ย เขาเข้าห้องน้ำเหรอ ดี เขาเข้าห้องน้ำ โอ้ย ผีทะลุ อ่าเพื่อนไป เราขับรถกลับบ้านกันขโมยรถ ขับกลับบ้าน เฮ้ ฉันอยากไปให้ใช้ห้องน้ำคุณแต่ห้องน้ำคุณดูน่าเกลียด อยากห้องน้ำคุณ อยากห้องน้ำคุณ ไปเลยนะ เราต้องเอาอะไร
แล้วบอกให้พ่อพี่กวาดที่ไปถึงเจ้าได้ก็ชี้หนทางให้กินแล้วนะ
ถ้าเราเปิด เว้ย ไปดีกว่า แกอยู่กับ เฮ้ยน่ากลัว กลัว ต้องไป สู้ร้านดีกว่า ไปดีกว่ากลัว กลัวจริงไม่หัวใจเต้นตักตัก ไปห้องน้ำ เรารู้สูตรนะเราต้องแอบในห้องน้ำ ออกไปเลยอีแก่กูกลัว ผู้ชายน่ากลัว ออกไปเลยนะฉันกลัวเลยอยู่กับของด้วยนะกลัว ไปลื่นกล้วยตายห่าดีกว่า ออกไปเลยนะอีแก่ น่ากลัว เสียใจกลัวจริงแบบเต้นหัวใจวายอ่ะ กลัว เฮ้ยเพื่อนกูก็ออกนะ เอายังไม่ออกเหรอแล้วแล้วมันหายไปโอ้ยอยู่นี่เออเกือบจริงกันเลย อีเพื่อนเวรนี่ อะไร อย่า อย่าว่ะ กูอยู่ตรงเนี้ยไปเองเลยไป อย่านะ กบไปเลย ฉันต้องโทรหาตำรวจตอนนี้ โทรเลย โทรเลย เราไปดูช่องคนดังแล้วว่าเราต้องแอบอยู่ในห้องน้ำนะถึงเราจะรอด แหวนโทรศัพท์
เพราะพวกแกปล่อยนินจาหลบหนีเพ่นพ่านท่านไรคังเงะถึงได้ส่งพวกเรามา แล้วโฮคังเงะก็อนุญาตให้เรากำจัดอุจิวะแล้วด้วย ไปชำระแค้นนี้ด้วยครับ
ฆ่าอุจิวะซาสึเกะซะ
เขาเกิดมาเพื่อการเสียสละอย่างแท้จริง
เฮ้ยกลัวเฮีย
เพื่อน้องชาย ซาสึเกะสูญเสียทุกอย่าง เหลือเพียงตัวคนเดียว
เขายังทำให้เกิดอุบัติเหตุทางรถ ตายแล้ว
ซาสึเกะบอกว่าให้อภัยโคโนฮะไม่ได้
โอ้ ไฟดับ
พี่ชายเพื่อให้พวกโซเสพความสงบครับ
ฉันต้องซ่อมกล่องไฟ
แก้แค้น เป็นตัวจริง ผู้ล้างแค้นตัวจริงเสียงเลย ความแค้นนั้นคือ
ดูเหมือนว่ากล่องจะ แก้ไขแล้ว มันต้องเป็นคนร้ายแน่ๆ ฉันควรซ่อนตัวจนกว่าตำรวจจะมา ฉันอาจจะอยู่ที่นี่หรือเสี่ยง จะซ่อนตัวในห้องน้ำ ซ่อนในห้องน้ำ
เป็นแบบรับทุกคนตัวเอง ที่ห้องเดียวกัน ตั้งใจทำ
ซ่อนอยู่ในห้องน้ำ ซ่อนอยู่ในห้องน้ำ ซ่อนอยู่ในห้องน้ำ
พร้อมที่จะแบกภาระของ
เส้นสิทธิโล่ คุณใช้อาวุธคุณเพื่อปกป้องตัวเองจากการบุกรุกเมื่อตำรวจมาถึง พวกเขายืนยันว่าเขาเป็นคนที่พวกเขากำลังมองหา เย้ ผ่านแล้วในที่สุด ผ่านแล้วอ่ะแล้วเราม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 าด่านที่อะไรวะเนี่ย ในที่สุดเราก็ เรื่องแล้วเยี่ยมเลย ชอปเปอร์ก็เที่ยงคืน ในที่สุดก็เสร็จแล้ว โอเคสำหรับใครที่ดูเรานะ จนจบก็ขอบคุณมากเลยนะ ถ้าเกิดดูเราจนจบแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์หรือไม่ก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็น แล้วก็ เออเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ เราจะพยายามลงคลิป นะ เพราะว่า โอเค เพราะว่าเราตั้งใจทำที่เราทำได้แล้วโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า